โอ้โหเอาละครับวันนี้นะครับ เกิด ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ อึ่งอ่างนะครับอึ่งอ่างกินแมลงเม่านะครับนี่ครับโอ้โห หลังจากฝนตกนะฮะ แมงเม่าก็บินออกมาจากรูจากโพรงนะที่เขา อาศัยอยู่มานานนะครับ แล้วก็วันนี้ พอฝนตกหลังฝนตกปุ๊บนะครับ เจ้าแมงนี่ก็มาตอมไฟนะข้างบนนู้นบนนะไฟนีออนนะครับ
ไปถ่ายวิดีโออยู่ อุ้ย อิ่มเลยอะ
นี่ครับจะเป็นไฟด้านบนนะฮะ แสงนีออนนะเขามาเล่นไฟแล้วก็จะตกมาที่นี่ครับแล้วทำให้เจ้าอึ่งอ่างนะฮะ มากินนะครับมันก็เป็นอาหารของอึ่งอ่างนะครับนี่ฮะโอ้โหดูครับ
ได้กินสบาย กินอย่างสบาย
จะใช้วิธีการแลบลิ้นนะครับสังเกตดูครับแลบลิ้นนะฮะเลยลิ้นกินเลยครับผมถ่ายดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่แหละครับ โอ้ยไปหยิบตรงนู้นมาใส่ตรงนี้หน่อยหยิบตรงนู้นมา ต้องกินใกล้ๆกัน
หยิบได้หยิบได้ไม่เป็นไรตั้มหยิบได้หยิบได้
หยิบได้
ใช้มือหยิบเลย
อย่าให้มันตกใจ โอเคนี่ครับมี2ตัวครับกินกันใหญ่เลยครับดูครับโอ้โหนี่ครับ
ตัวอ้วนเลย
นี่ครับมาดูกันครับ อันนี้มันเป็นแมลงเป็นปีกนะฮะ เขาเรียกแมลงเม่าดำนะครับแมลงเม่ามันจะมีอยู่หลายประเภทนะครับ
แมลงกับแมงมันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อแมลงมันจะมีสี่ขามั้ง
แมงเม่าอ่ะ แมงเม่าอีกชนิดนึงจะกินได้นะเวลามันสลัดปีกนะครับมันจะกินได้ทางคนอีสานเขากินกันนะครับมันจะเป็นสี ขาวๆดำๆนะฮะ แมงเม่านะครับ นี่ครับเล่นซะอิ่มครับพุงกลางเลยครับเอาไม่ต้อง นี่ครับดูครับโอ้โห
อือหือ
แลบกินเอากินเอาเลยฮะนี่ครับ อึ่งอ่างครับนี่ครับเด็กๆเคยเห็นกันไหมเด็กๆเคยเห็นกันไหม น้องเต้ยเคยเห็นยัง
เห็นครับ
น้องอะไรนะ
จำ
น้องตั้มน้องตั้ม เคยเห็นไหมครับอึ่งอ่าง
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งครับ
น้อ งอะไรนะไปหยิบมานี่ไปหยิบมาให้มันกินตรงนี้เลยไป
ตั้งอยู่หน้าออฟฟิศพี่อะ
ไอ้ตัวเอาฟิกเอามาแล้วนี่ครับ แต่ว่าทางด้านอีสานนะอึ่งอ่างจะหาดูยากแล้วนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้นะฮะ
นะ
รู้สึกว่าเขาจะกินกัน จังเลยนะครับ แต่ทางใต้
กินกันอิ่มมาก
ยังพอมีดูนะฮะอันนี้เขาเรียกอึ่งยางนะครับไม่ใช่อึ่
ดูตรงท้องมันดิ
งเล็กนะฮะ
ดูเวลามันกินอะ
อึ่งยางนะครับนี่
เราดูพอมันกลืนนะ พุงมันจะโต
โอ้โหผมว่า
กำลังย่อยเลย
ถ้าเป็นอาหาร
ตัวหนึ่งนี่กินไปเป็นร้อยนะฮะ
ดูเวลามันกินอะไรหรอตรงนี้
ถึงร้อยไหมเด็กๆว่าถึงร้อยไหม
หรือ ประมาณ
เกินครับ
ตัวหนึ่งผมว่ากินเป็นร้อยนะฮะ
ดู
กินแมลงเม่าเป็นร้อยตัวครับ
ดูยังขยับอยู่เลยนะแมลงท้องอะ
มันแลบลิ้นนะดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆครับ
ดูรุ่นโตเล่นเหรอ
แมลงยังขยับอยู่เลยในท้อง
เดี๋ยวถ้ามี
ยังขยับอยู่เลย
slow motion นะผมจะทำให้ดูนะครับตอนนี้มันแลบลิ้นกินนะฮะนี่ครับ นี่ครับ อยู่ใกล้นะฮะนี่ครับ
เมื่อกี้สีแดงอะสีแดงอะดูนะ
ดูนะ มันจะแลบลิ้นกินนะครับ
แล้ว
แลบลิ้นกินไหม
นั่น สีอ่อนนี่ลิ้นสีเหมือนเราเลย
แดงๆอะนะ
เดี๋ยวนะ เปิดไฟตรงนี้ก่อนเปิดไฟแบบนี้ก่อนนี่แบบนี้ครับ
จับตา
นี่ครับมาดูครับ แมงไปทางนู้นครับแมงมาทางนู้นครับ แมงมาทางนู้นครับ
ขยับอันนี้ไปก็ได้นะ
อย่ามาตรงนี้ โอเค
เฮ้ยจับได้เหรอจับได้มันไม่ไอ้นี่
แต่ทางนู้น นี่ครับเจ้าแมง เจ้าอึ่งก็เริ่มจะอิ่มนะฮะ
นี่เรียกอะไรนะกบหรืออึ่ง
เจ้าอึ่งก็เริ่มจะอิ่มนะครับ
อิ่ม
อ่าง
อึ่งอ่างนะครับเริ่มจะอิ่มแล้วนะครับ
เลยครับ
อย่าไปกลัวมันไม่กัด
นี่ครับ เอามาทางนี้เอามาทางนี้
โอ้โหโคตรอิ่มอะอึ่งอ่างอะ
นี่ครับ
ดูถ้าเป็นน้องนะน้องกินไม่
มันหนีแล้วมันไม่กินแล้ว
น้องกินไม่หยุดเลย
อย่าเตะมันเลย
นี่ครับอึ่งอ่างครับ ตัวนี้ชักเริ่มเลยอิ่มกับตัวพองแล้วฮะชักเริ่มอิ่มแล้วตัวนี้ครับ
อย่าไปเขี่ยมันอย่าไปเขี่ยมัน
โอ้ยดูแมลงยังหยับในท้องเลย
เหรอ
ครับ
แมลงขยับเลยเหรอโอ้ย
นะครับ
จับมาโชว์หน่อยอุ้ยตัวนี้พองตัวแล้วครับ
อย่าลงน้ำนะ
ตัวนี้พองตัวครับ
โอ้โหกิ้งสิขาตาย
ดูมันแลบลิ้นดูมันแลบลิ้นนี่ดูมันแลบลิ้นก่อนดูตัวนี้ก่อนมันแลบลิ้นกินเอากินเอานะ แผลบขย้อนนะขย้อนเมื่อกี้ขย้อนแล้วไอ้ตัวนี้เริ่มอิ่มครับชักจะไม่กินครับ
ดู
ตัวนี้เริ่มอิ่มครับตัวนี้เริ่มอิ่มหนีแล้วครับ
ในท้องดูในท้องมาสิ
นั่นนะครับมันขยับไหมครับ
โอ้
ดูในท้องมานะ
ขยับเหรอ
ขยับครับเนี่ย
ดูตัวนี้ดีกว่าดูตัวนี้
ในท้องมันขยับไหมครับ
เอา
นี่ป่ะ
เรามาดูตัวนี้กันนะฮะ
ใช่ไหมป่ะ
โอ้ท้องขยับ
เนี่ยท้องขยับว่ามันมีแมลงอยู่
โอ้โห ขย้อนนะขย้อนแล้วครับ ผมว่าถ้านับได้ในแม่ไม่รู้กี่ตัวเขารับบ้าไปแล้วนะครับ
ดูอันนี้ก็ลุมกันเป็นกระเอแล้ว เป็นปั้นเลย
<laughs> กินโอ้โหกินเอากินเอานะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดู
เฮ้กินเอากินเอาเลยครับนี่ครับ
นี่เลย
เพียบเลย
โอ้โหหนี
อาหารมื้อโปรดของเขาแล้วครับวันนี้นะครับอิ่มหมีพีมันนะฮะสำหรับอึ่งอ่างเจ้าอึ่งอ่างน้อยนะครับโอ้ย สุดยอดเลยครับ
อันนี้กินได้เป็น10 วันแน่นอน
อยู่ได้เดี๋ยวเขาเข้าโพรงอยู่นะครับนี่ไปอีกแล้วครับ
เดี๋ยวจะเก็บไว้ย่อยในท้อง
เดี๋ยวมันจะ พอหลังฝนตกเขาก็จะเข้าไปโพรงไปในรูเขานะฮะอึ่งอ่างนะครับพอวันไหน
เหนียวไหม
ฝนตกปั๊บประมาณสักติดต่อ2 วันอึ่งจะออกมาอีกแล้วครับ เจ้าอึ่งยางนะฮะ ทางอีสานเขากินนะครับมันจะเป็นเหนียวเหนียวนิดนึง
ตัวนี้ยังกินไม่อิ่ม น่าจะเป็นเพื่อนกันนะ มัน
ดูลิ้นแดงนะ
มีไหมไปดูดิเดี๋ยวไปดูดิมีไหมอึ่งอ่างไปดูดิไปเก็บมา ออกกล้องหน่อยปะ
ฝนตกนี่มันเยอะ
นี่ครับ
อยากตัวนู้นด้วย
ตัวนู้นอิ่มแล้วหนีแล้วครับห
ปล่อยมันไปเอิบตัวนั้น
นีไม่เข้ารู
มันไม่กินแล้วเอิบ
ไอตัวนี้กินยังไม่อิ่ม แลบลิ้นใหญ่เลยตึ๊บนี่ครับ
มันจะมาเยอะหน่อย ต้องมีที่อยู่ของมันแน่เลยเนี่ย
อยู่เฉยๆ
วันนี้
เริ่มจะหนีแล้วเริ่มจะอิ่มแล้วครับ
เริ่มจะอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
ไปแล้วเหรอ ไปแล้วไปไหนไปไหน
กินแล้ว
ดูนี่ไปไหน ไม่ได้ไปเดินลงน้ำนะจระเข้กินอีก จะไปไหนจะไปไหนเฮ้ย ตกน้ำไม่ได้นะตกน้ำไม่ได้นะ
อันนี้ยังเลี้ยงจระเข้ว่ะ ตัวเดียวเลยว่ะ
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับอึ่งอ่างนะฮะ กิน เจ้าแมงเม่าครับสวัสดีครับ
เอ้ยมีอีกแล้วมีอีกแล้ว
โอ้ยคังคกโอ้ยไม่เอา
มาจับคางคกใส่น้ำนี่
คังคกไม่เอา โอ้ยคังคกไม่เอาอุ้ยคังคกก็กิน
เฮ้ยไปไปไปจ้ำไปตัดตรงนู้นเลย